มาสู่ปังงั่งครับปูนี่ได้อีกตัวป๋า
สิบสองตัว
สิบสองตัว
เออ
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย
หน้าแปลงเนี่ย
ฮะ
แปลงขนาดที่หน้าเยอะตัวนี้
เหรอ
ไม่ให้พลาด
ไม่พลาดเลยไหม
อ่ะตัวนี้ติดตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เลย
ติดคอทูนข้างผาไว้ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ของไหมลพบุรีกับ มาเป็นพี่น้องสุภาพสุภูทุกคนนะครับเด้อท่านผู้ชมครับผม เมื่อนี้ไหมลพบุรีกับพันสร้างครับผม พารวยกลับไปก่อนแล้วครับมื้อนึงพารวยทำงานบ่ายสามนะครับเนาะ มื้อนี้เขาก็มาดักหนูเป็นมือที่สองครับเนาะ
มือที่สองครับ
แล้วอยู่ที่ไหนครับพานช้าง
บ้านบึงครับ
บ้านบึง <laughs> ต้องนึกก่อนนะครับว่าอยู่ไหนนะครับอยู่บ้านบึงอยู่ใกล้ทางเลยครับนี่นี่เห็นไหมครับ เส้นนี้ทางถนนเลยไปบ้านบึงชลบุรีนะครับผม อ่า เดินทะลุออกเนินโมกครับผมอ่ะ ไอ้ไม้เฮเบิ้งครับหมายห้องห้องได้นี่ครับ ไอ้ไม้จอดอยู่นี่นะครับทะเบียนสี่ห้าศูนย์นะไม่ได้บอกใบหวยนะครับเด้อ ใส่พี่น้องเบิ้งอย่างจังน้อยนึงครับผม เอฟ ซี ครับผมนี่ นี่นี่นี่ครับผมนี่ครับ
มีโตบ่
พี่น้องเบิ้ง มันคืออะไรครับเนี่ย พี่น้องเบิ้งทางมันครับผมพูดนะ มันเที่ยวขนาดนี้เลยครับผมเห็นไหม นี่ครับ ลายไม้ก็ว่างไว้ข้างในนี่ครับผมหลังหนึ่งนี่ครับ ตอนหลังหนึ่งครับผมแล้วก็ มานี่ครับพี่น้องเบิ้งนี่ครับ ยังมีอีกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับมันเดิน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 มันทันวะมันเดินครับนี่ครับนี่ครับ มันวิ่งกันได้ควักไปเลยครับผม นี่วิ่งไปนี่ครับผมนี่ นี่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับผมนี่ โอ้โหมันคืออะไรครับเนี่ย นี่ครับ รอยขนาดนี้เลยครับเนี่ย แสดงว่ามันวิ่งไปวิ่งมาครับนี่นี่ นี่ทางลงนี่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่มันวิ่งลงนี่ครับ นี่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  อาจารย์ลูกพี่นี่ นี่ รอยมันวิ่งไปครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ขี้โคลนนี่เหยียบหญ้าไปนู่นครับนู่น นู่นครับผมแล้วก็วิ่งไปนู่นครับ ตรงนู้นเราดักไว้หลังนึงแล้วเราไม่ดัก แล้วมานี่ครับนี่ครับ แล้วไหมก็ดักไว้ตรงนี้ครับหลังนึงนี่ นี่ครับผมเห็นไหม นี่ครับหลังนึงนี่ นี่ครับนี่ พลังสีฟ้าเราจัดมาครับนี่ นี่ครับหนึ่งหลังนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับดูทางมันนี่ นี่ นี่ครับ เห็นไหมเพื่อน โอ้โหนี่ครับ ชัดเจนครับน้องนี่ ชัดเจน นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ รอยอย่างนี้พี่น้องเฮ้ยนี่ครับ อืม รอยอย่างนี้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมนี่ครับ มานี่ครับผมมันวิ่งมานี่มานี่มา ให้ไหมก็ดักไว้นี่หลังนึงครับผมนี่ อันนี้เป็นงานด้วงครับผมของปลารวยปลารวยฝากไว้หลังนึง ให้ไหมก็ดักไว้นี่นะครับเนาะ แล้วก็ไปสกัดไว้นู่นหลังนึง เป็นกับเหล็กโมดิฟายของไหมลพบุรีครับ พร้อมด้วยกลิ่นน้ำหอมพลังสีฟ้า ของไหมลพบุรีครับคิดได้นิ่มครับผมนี่ นี่รอยมันวิ่งเข้าไปเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ นี่รอยมันวิ่งไปนี่ มันโดดลงนี่ครับ โดดลงนี่ไปโดดลงไปลงไปแต่ไม่ใส่ไว้นู่นเลยหลังนึงนี่ครับนี่ เห็นไหมครับ แจ๋วแจ๋วไหมครับผมเอาไม่แจ๋วก็ต้องแจ๋วแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะดูทางลงนี่โอ้ใส่ไว้นี่หลังนึงเห็นไหมเห็นไหมครับนี่หลังนึงเอาไปครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกหลังหนึ่งเนาะเดี๋ยวใส่ไว้นี่อีกหลังหนึ่งครับผมกันไว้นี่ครับเราวิ่งไปวิ่งมาครับไปเจ้าพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ไหมลพบุรีพันช้างพร้อมในทีมงานนะครับป๋ารวยชลบุรีครับผมวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราลุ้นกันครับผมขออนุญาตวางกลับไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนยามครับผมขอบคุณครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผมไหมลพบุรีป๋ารวยครับผม <laughs> พานสร้างพี่น้องเสียบ่นี่ทางขนาดนี้ไม่มีตัวครับผมอืม
ทางใหม่ๆเลย
ของพานช้างก็หงายหลังผึ่งนี่ครับเดี๋ยว
เขาช้างได้ปะ
เฮ้ยนี่ไงป๋า
มีไหม
เฮ้ยนู่นไงนู่นไง
อืมหงายหลังผึ่งเลยนี่
เฮ้ยเนี่ยเจ้าของรอยเจอแล้วครับผมเพื่อนๆเออเฮ้อผมบอกแล้วตัว
เจอเจ้าของรอย เอาย่ามมา
เจอเจ้าของรอย
เนี่ยย่ามมาเลย
ยามนี้รถยังไม่เอามาดูตรงนี้ก่อนโอ้โหมาแล้วครับตัวแรกของเรามึงจะโหลแหลกไอ้ไหมวะพูดแล้วกันได้เหรอคุยขนาดนี้เลย
เจ้าของที่
เจ้าของคุยขนาดวะเออ
เออ เออ
ดำปึ๊ดเลยวะพี่น้องเลยโอ้โหแจ๋วป๋ารวยเอามาแล้วหนึ่งตัวอันนี้โอ้โหอะไรป๋า
โอ้โหหลุด
มันลั่นฟาว
ลั่นฟาว
มันเหยียบยังไงของมันวะเออ
ลั่นฟาว
เฮ้ยเอาไปไปรถเลยป๋าโอ้โหหลังนี้ไม่มาครับผมก็วางกันไว้สี่หลังได้ตัวหนึ่งฮะเอาย่ามาหนึ่งเฮ้ยสี่หลังได้ตัวหนึ่ง
นี่ลั่นฟาว
เออสี่หลังได้ตัวหนึ่งเอาเอาแล้ววะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปชมข้างในครับผมที่เป็นยังไงเนาะไปไปไป
เอา รถวิ่งไปทางไหนแล้ว
ไปครับผม
ไม่เขามัดไอ้นี่
เอา ไปครับผม
เชือกฟาง
เชือกฟางกับผมวะ
เดี๋ยวอะไรวะทำไมมันเละอย่างเงี้ย
ไม่ตายไหมอุ้ยไม่จับ
ว้าว
ไม่จับไม่จับ
มามามาสร้างมาไป
ไม่ช่างเลย
นี่นี่นี่
นี่ไม่ตาย
อยู่บ่
เล่นขาหลังเลยหัวหัวอยู่คนดำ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 จับหางไหมโอ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวเขาเคลียร์แป๊บนึงครับผมหนูยังไม่ตายครับผมนี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วจัดไปเดี๋ยวเคลียร์กันเคลียร์หน่อยไปครับนี่ทั้งนานี่ครับผมเอาอีกไหม
เอางางดีวะ
เออ
ผมวางกระดาษไว้หมดเลยนี่จำจำได้ยังไม่ได้เลย
บรรยากาศยามกลับน้ำเศร้าครับผมบ้านบึงชลบุรีครับผมมื้อนี้สิเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันว่าจะมาขนาดไหนครับผมได้ไปแล้วสองตัวไม้นี่รอยมันก็วิ่งทำไมไม่โดนวะ เอ้ ตัวหัวแตก
เฮ้ยแล้วไปหัวเป็นไงน่ะ
ไอ้นั่นตัวนะครับแมงตด
เออ
เอา
เออ
แหม
มันอยู่หนูรุ่นนี้เนาะ
ครับผม
วันนั้นหมาผมกัดตายไปกับรุ่นนี้แหละ
อืม
กัดป่านี่แหละ
เป็นป่ามันใช่ไหม
เออ
โอ้ เอาเอาเลยปะดูดิ จัดไป ให้ดูหน่อยดิ
กี่ตัวโอ้มีรู
มันมีรูใช่ไหม
รูปู
โอ้เขาเขาล้วงรูปู
เอา
อะไรปะ
ติดกลางตัวเลย
ฮะ
โอ้
ไม่นี่ครับผมมันมุดมันอันนี้มันมุดมาเลยมั้ง
เออ
พี่น้องมันมันบอกอะไรมันหอมๆไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนเลยกลิ่นนี้คุณวะ ปลารวยไม่มาให้มันดมนาน เข้าเต็มตัวเลย
อืม
ไป
อืม
จัดไป อืมเป็นไง เขาเขาเต็มตัวครับผม
ข้าเต็มตัวเลย
เข้าไปครึ่งลำเลยครับผมนี่หนูแถวนี้มันดำเนาะ
อืม
ตัวดำเมี่ยมเลยครับในช่องดูขนมัน
หนูอะไรวะ
หนูพุกนี่นะ
อืม
หนูพุกหนูแผงเขาเนี่ย
หนูพุกเนาะดำนั่นเลย
จัดไป
จัดไป
ไปโอ้พี่น้องครับผมอะไรนะครับเนี่ย
โอ้
ในไม้เขาไม้เลย
ไป
โอ้ยังมันตายดีครับผม พูดนะครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งปลาขอนครับผมพูดนะ ปลาขอนครับผมพูดนะ
ห่อหมกเนาะ
พูดนะพูดนะ ปลาช่อนก็มีปลานู่น
ชอบมี
โอ้นู่นปลาช่อนตัวไม่ใหญ่หรอก
ฮะ
ตัวใหญ่ไม่เอาเดี๋ยวยายเข้ามาเก็บ
เออ
โอ้โหพี่น้องของมึงครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับนี่พูดนะ เห็นไหมพูดนะเง่าอลาดไปพูดนะครับ โอ้โหสุดยอด อือ ไป สุดยอดเลย มันไฟก็พี่ โอ้โหมันต้องซัดมันสักหน่อยดิ
เอาเว้ยโอ้
เอาไว้ป่ารวยมาซ้ำ
พลาด
ไปครับ
หลังไม่เห็น
ไม่เห็นแสดงมันดึงไป กลับน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ ไม่เกินนี้หรอก
นี่ดึงมานี่เอาอยู่ฮะ
หิวไหม
อยู่โอ้
ไอ้บอกเราตัว พลังสีฟ้าเหล่านี้เอ้ยรุ่นเดียวกันเลย
เต็มหัวเลย
ลูกปลายปีที่แล้ว เต็มเลยครับผมพี่น้องเอาจัดไป แหมเป็นธรรมดาครับผม
อืม อืม
เลยครับนี่ บรรยากาศยามหนูท้องฟ้างามครับผมพี่น้อง นี่ แจ๋วเลย อือ โอ้เรียบร้อยครับป๋า โอ้โหนี่ครับผมเรียบร้อยอีกแล้วของพานช้าง นี่ครับผม แจ๋วอืม อืมหอยมันมากนะครับผมพี่หน่อยมั้ง รอยวิ่งเข้ามาเต็มเต็มครับผม พลังสีฟ้าเรา ฮึบเรียบร้อย การคอสิครับเจอไหมล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงมันทิ้งไว้
โอ้ ฟังงางเลยโอ้
เอาปะ ข้าวหนูไว้บนขนาด โอ้ป๋ารวยเอาอีกแล้วครับผมพี่น้อง
เออเอา
เดี๋ยวไป
รุ่นเดียวกันเลยนะ
ไปเตะเก็บ บรรยากาศนะครับเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับตอนนี้หนูว่าง อะไร โอ้ป๋ารวยเอาเอาเอาสั่นวะ พี่น้อง
คนยามไปไวแถวะ
คนยามออกก่อนกล้อง
ขับประทันเลย
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงล่ะ
สวัสดีครับ
ใส่
นี่
เออ
นี่สวัสดีครับ
โอ้โห นางกระโกเลย
เอาตัวสวัสดีครับ
เออกำลังสวยใช่กำลังสวยครับผม
สวัสดีครับ
กระดูกกรอบๆรุ่นนี้เอา
เอา
เฮ้ย
อะไรพันฉางอะไรแค่นี้
เฮ้ยมันจะโดดออกแล้วลูกพี่
เออ
โอ้ย เอาไปฝั่งนี้
อันนี้ไม่เอา
เชี่ยอยากเคยเข้าไปนี่
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยเออไปฉันบอกกันเลย สุดท้ายลูกก็ทำ
ยังไม่ลั่นนะเนี่ย อีกครับ
ทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอด้วยครับ
หนูหนู
ถ่ายถ่ายคลิปวิดีโอ
ทำวิดีโอพร้อม
ไปทางไหน
ไป หาไปนู่นก่อนไปเอาเก็บอ้อยแล้วก็มา
อ๋อ
ครับ
อ๋อมีคนนั้นเขามีช่อง
ผมไป
ดูได้ช่องยูทูบช่องอะไร
ช่องยูทูบเลย
ช่อง ยูทูบ เออ
สี่ห้าตัวอยู่
กดติดตามนี่ลูกพี่
ก็ได้เยอะ
นี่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 
นี่ครับเจ้าของหน้าเพิ่นมากครับ
นี่ นี่แหละนี่แหละนี่
ไป
เออไปไป
ไปแตนนี้แตนครับผม ไอเสาไฟมีมีแตนทุกกันนะครับผม เมื่อวานมันเล่นผมไปแล้ว โอ้โห
ทางทุ่มเลยสิ
โอ้โหเล่นแก้มบวมเลยครับผม มา
วันโดนหน้าขาไปตัวหนึ่ง
<laughs>
โดนหน้าขาไปตัวหนึ่งวัน แล้วไปเปิดตรงรังพอดีเลย
ไปลูกพี่นี่ล้างน้ำผมใช่ไหม
ว้ายหงายท้องปังงางตัวนี้
ฮะ
ไหน
มา
อืมสาวจัดการดินั่น
ไหน โอ้อยู่ไว้ฮะ
โอ
ลูกมัน้
โหมาเข้ามาเข้าตัวนี้
มาเข้าตัวนี้
มันน่าจะหลายตัว มันวิ่งอยู่นี่
รูมันก็สุด
ไหนมาดูโอ้มันเข้าจากทางนี้ออกจากหูไปนี่เขาเลย
อืม
หนูหนูบ่แข็งกระเดียพี่หนูออกเด็กมายามขึ้นก็ไม่ประโยชน์
เลยยามอดเลย
แต่มายามมันขึ้นบ่ได้แล้ว มาหนูแข็งกระเดียพี่น้อง ตัวดำเมี่ยมครับ
รูเบลอมันน่ามาแล้วสองตัว
เอาอะไรปะ
นี่
เล่นของอื้อ
ลงไปมันตกใจอื้อคือ
ว่ามันหยังว่ามันเจองูพี่น้องเอ้ย หงายท้องมันถือหัวค่ำแล้วนี่ปะ
เนาะ
อืมก็รอแหล่บ่ไก่ไหมบอกแล้ว
อืม
ตัวใหญ่จนได้วะคนหน้าเด็กสองตัวพี่น้อง
อืม
อ๋อปลารวยเล่นของใหญ่อีกแล้วครับผมจัดไปหุ่น
อืม
ไป อืมแล้ว โดนแหลกกับพลังสีฟ้าวะ พูดแล้ว ไปครับพี่น้องรุ่นต่อ
ยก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  ยกยกยกต้น
ไหนโอ้โหสุดยอดเลยนะ
โดนแทะ
อันนั้นอันนั้น
โดนแทะขา
หมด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  มันคือแหลกนั่นป๋าดูดิ
แหลกใช่ไหม
กลับผมไปไหน
เฮ้ย วางต้องวางตรงนี้ดิ
วางตรงนี้เหรอเขา พอร์ตผมอยู่นี่ไม่ใช่นี่ ผมผมว่า
อู้
ไหน
อู
โอ้โหเนี่ย
้
อะไร
เดินวน
ป๋าทำไงอ่ะ
ทำไงดู
เดินหาไม่เจอ
เดินไปเดินมาหาหนูไม่เจอป๋า
มัน อ้าวก็มันติดหมุนมันนี่เนาะ
เฮ้
ก็เอ้ย
ย
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ยก็มันหมุนเนาะ
มันต้องรู้แล้ว
กลับไปเนี่ย
ไผเป็นไผมันต้องหูไผเป็นไผเลยเนี่ย
เนาะ หาย
ท่านว่าผ่านสร้างห้องมาได้ไกลๆพี่หน่อยมึงดิ ฮะ
กลับไปปะ
เออ ว่าแล้วเดี๋ยวมึงให้กูนำหาโดนแท้
อืม มึง อย่ารอแหลถ้าพลังสีฟ้าเนี่ย
เอาจนเมื่อยครับผม
นี่เอ้ย
อืมรอแหล่เปล่า
วัยรุ่นวัยรุ่น
รอแหล่ตี เฮ้ย อืมน้อง อุตส่าห์ว่า
ธรรมชาติ
รอยมันกัดจัง อืม ไปลูกพี่ ห้อยกัดปานนี้บ่มีจักสิว่าจังไดพี่น้อย
เนาะ
เอ้ยของนู้นด้านนี้สิมีจักสองตัวบ่ครับผม พี่น้อง ข้างหน้าเจ้าลูกพี่ โอ้เว้าเลยบ่ อันนี้หลังสุดท้ายเพราะว่าผมใส่ไว้นี่นะลูกพี่
อ้าว คือ
กลับผมหายเลย
เหลือแต่ห้อย
เห็นได้เสียกูดิพูดดิ เห็นมันน่ะ
เชือก
ผมดึงไว้พุ่นโอ้โห
ติดไหม
นี่อย่างวะ
ไม่เข้าเลย
ดึงเข้าป่าเลยอ่ะ นี่หลังสุดท้ายแล้วเลย โอ้โหหลังสุดท้ายเราฟาวพี่น้อง
<laughs>
เฮ้ยว่าจะปิดแมตช์สักหน่อย
ครั้งสุดท้ายเลย
ปิดไม่ลงเลยครับผมพี่น้องไปครับผมเดี๋ยวไปเช็คยอดกัน ฝนมากผม เขาเขียวหน่อย เห็นปะเอามาสูบปังงั่งครับปุ่นนี่ ได้อีกตัวป๋า
สิบสองตัว
สิบสองตัว
เออโอ้หน้าแปลง
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย ฮะ
แปลงขนาดนี้หน้าจะเยอะกว่านี้
เหรอ
ไม่ให้พลาด
ไม่พลาดเลยไหม
อ่ะตอนนี้ติดตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เลย
ติดคอตูนข้างฝาไว้
อืม
นี่ครับผมพี่น้อย สิบสองตัวครับมื้อนี้
เอออันนี้ข้างป่าอ้อยอย่างนี้
ยามเช้าที่เดียวนะครับบ่มีภาพตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่า หนูแม่ครับผมนั่นแหละน่าจะเป็นรูนั่นแหละมา
เออรู้นั่นแหละเนาะ
เสร็จผมแล้วป๋า
อืม รู้นั่นแหละเนาะ
<laughs> เสร็จผมแล้วเอาพ
ผมี่ว่ารู้นั่นแหละเนาะ
น้อง ประมาณก็มีครับมื้อนี้เนาะสิบสองตัวโหลหนึ่งพอดีครับผม
เนี่ย
เอาวันนี้ไอ้ใหม่ลพบุรีกับพันสร้างป่ารวยกะสิ ลาพี่แล้วน้องนะครับเด้อ
เออ
พลังสีฟ้าจัดไปพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เอา
นี่ถ่ายหน้าข้าวถ่ายหน้าข้าว
เรียบร้อย เอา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 
เอ อภูเขาเนี่ย
เอาเอาไปภูเขาภูเขาเขียวเอา จัดไปคนนั้น
อย่าไปเล่นหนังติ๊กเยอะเขาเขียว
สุดยอด <laughs> ทำเล่นหนังติ๊กใช่ไหมเอาไปครับพี่น้องเจอกันไหมครับผมโอกาสหน้า สำหรับมื้อนี้ไม้บ้านบึง ไอ้ไม้ลพบุรี พันสร้างปลารวยลาพี่และน้องนะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ